สวัสดีค่ะ พบกับ Khwanta นะคะ Khwanta ชีวิตเลือกได้ค่ะ อี พี ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ ก็พบกันทุกวันเลยทางช่อง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องความเชื่อทางศาสนานะคะ อย่าปล่อยให้ความเชื่อทางศาสนาของคุณนั้นจางหายไปค่ะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านกันก่อนนะคะ แล้ว Khwanta มีเหตุผล support นะคะ ว่าทำไมถึงเห็นด้วยกับหัวข้อนี้นะคะ ศาสนานั้นสามารถนำทางมนุษย์ในโลกนะคะ เอ่อ มนุษย์เราเนี่ยคิดว่าเรื่องเลวร้ายมันสามารถเกิดขึ้นได้เนาะ ศาสนาเนี่ยนำทางได้เนื่องจากสอนเราทั้งหลายว่าสิ่งที่เราเห็นนั้นมันช่างสลับซับซ้อนนะคะ จนเราไม่สามารถเข้าใจเหตุผลของสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดได้นะคะ เราไม่สามารถล่วงรู้ได้เลยว่าสิ่งเหล่านั้นมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ สิ่งที่เราไม่สามารถอธิบายนั้น เอ่อ มีอยู่ทุกหนแห่งบนโลกใบนี้ค่ะ ทุกหนแห่งนั้นล้วนแต่มีคำถาม และศาสนาก็จะคอยให้คำตอบเนาะ ให้ความมั่นคงแล้วก็ให้ความหวังค่ะ สุภาพสตรีท่านหนึ่งที่ชื่อว่าดอริสนะคะ อายุ เจ็ดสิบ ปี ป่วยเป็นโรคมะเร็งค่ะ แล้วก็ประสบกับสภาวะหัวใจล้มเหลว เอ่อ ไม่ใช่ ในนี้เขียนว่าหัวใจวายนะคะ หัวใจวายถึงสองครั้งนะคะ ถ้าประมาณการตามหลักการทางการแพทย์นั้น เธอมีความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตได้ค่ะ แต่ถึงอย่างนั้น ดอริส แล้วก็หลานของเธอเนี่ย มักจะไปพบกับ นักเรียนแพทย์เพื่อที่จะพูดคุยเกี่ยวกับความสำคัญของความเลื่อมใส ความศรัทธาในศาสนานะคะ แล้วก็พูดคุยเรื่องโอกาสในการรอดชีวิตของเธอ เนื่องจากดอริสนะคะเชื่อว่าถ้าเธอไม่มีความเชื่อในทางศาสนาแล้วนั้น เธอก็คงจะไม่มีชีวิตรอดได้ค่ะ สงสัยใช่หรือไม่นะคะว่ามันจะเป็นเช่นนั้นจริงๆหรือเปล่า แต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่กล่าวมานั้นเป็นเพียงข้อคิดเห็นของผู้หญิงคนหนึ่งเท่านั้นก็คือดอริสนั่นเองนะคะ นักวิจัยของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด สถาบันสุขภาพแห่งชาติ แล้วก็สถาบันต่างๆอีกนับไม่ถ้วนนะคะ ได้ออกมาให้การสนับสนุนความเชื่อนี้ค่ะ ความเชื่อของดอริสดังที่กล่าวเมื่อสักครู่เนาะ จากงานวิจัยของนักวิจัยเหล่านี้พบว่าวัดปฏิบัตินะคะ หรือว่ากิจวัตรประจำวันทางศาสนานั้น มีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับชีวิตที่ยืนยาวของมนุษย์ สุขภาพที่ดีและความสุขที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ ในขณะที่บรรดาแพทย์เนี่ยยังไม่สามารถเข้าใจทฤษฎีดังกล่าวได้ แต่บาทหลวงที่ชื่อว่าแมคโกลเนี่ยกลับตระหนักได้ว่าศาสนานั้นมีความสำคัญค่ะ มันไม่ใช่เพราะว่าเรารู้คำตอบทั้งหมด แต่เป็นเพราะว่าเราเนี่ยมีคำตอบที่ดีที่สุดซึ่งก็คือความศรัทธานั่นเองนะคะ ทีนี้มาในส่วนสุดท้ายที่เป็นเรื่องงานวิจัยเนาะ จากการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับผลกระทบของศาสนาที่มีต่อความพึงพอใจในชีวิต พบว่า ไม่ว่าจะอยู่ในศาสนาใดนะคะ ผู้ที่มีความเชื่อในทางศาสนาอย่างหนักแน่นนั้น มักจะมีความพึงพอใจในชีวิตของตนนะคะ ในขณะที่ผู้ที่ไร้ศาสนานะคะ มักจะไร้ซึ่งความพึงพอใจในชีวิตของพวกเขาเช่นกันค่ะ โอเคนะคะ ขวัญเห็นด้วยเนาะ แล้วก็ไม่ได้ต้องการที่จะมาบอกว่าศาสนาไหนดีกว่าศาสนาไหนนะคะ เพราะว่าขวัญเชื่อว่าทุกศาสนาเนี่ยต่างมีความหวังดีต่อมนุษย์นะคะ ทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีนะคะ ทีนี้ เอิ่มมาพูดถึง วัดปฏิบัติบางอย่างเนาะที่ที่มันเป็นผลดีมากๆกับคนเราไม่นะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในศาสนาไหนนะคะ ขวัญขอยกตัวอย่างมาหนึ่งอย่างเนาะ ซึ่งเอิ่ม เห็นผลกับตัวขวัญแล้วก็เห็นผลกับหลายๆคนนะคะ นั่นก็คือการปฏิบัติสมาธินะคะ หรือการนั่งสมาธิ แต่จริงๆไม่อยากใช้คำว่านั่งเท่าไหร่ เพราะว่าทำได้หลายรูปแบบนะคะ จะยืนก็ได้ จะเดินก็ได้ หรือว่าในทางเราเรียกว่าเดินจงกรมเนาะ เออ เออเป็นการทำสมาธิแบบหนึ่งค่ะ หรือบางทีจะนอนสมาธิก็ได้นะคะ ถ้าบางคนเคยอ่านเรื่องราวของดอกเตอร์โจดิสเพนซ่านะคะ ซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์ แล้วก็เป็นคนที่ พูดเรื่องเกี่ยวกับเราสามารถที่จะรักษาร่างกายของเราได้ หรือพูดเรื่องเกี่ยวกับ เขาเรียกอะไรอ่ะ อืม เอ่อ electromagnetic field นะคะ เป็นการสร้างชีวิตที่ดีนะคะ โดยใช้การปฏิบัติเกี่ยวกับสมาธิ แล้วก็สามารถที่จะอธิบายด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์ได้นะคะ ทุกคนลอง ย้อนกลับไปอ่านได้เนาะ ทีนี้ทำไมการนอนถึงสามารถเป็นการทำสมาธิได้ เพราะว่าประวัติของดอกเตอร์โจก็คือท่านอะ ประสบอุบัติเหตุที่กระดูกหักใช่ไหมคะ หลายท่อนเลยกระดูกทางหลังนะคะ ก็จะต้องนอนคว่ำหน้าเป็นเวลานานเหมือนกันเป็นหลักเดือนนะคะ ทีนี้ท่านก็ใช้การปฏิบัติสมาธิ ซึ่งก็คือทำในระหว่างที่นอนคว่ำนั่นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอิริยาบถไหนก็เป็นการทำสมาธิได้ทั้งหมดนะคะ ถ้าใจของเราจดจ่อจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการนั่งใช่ไหมคะ การยืน การเดิน หรือว่าการนอนนะคะ แม้กระทั่งการทำกิจวัตรอะไรบางอย่างเนาะที่แบบเป็นการเรียกว่าไงอะมุ่งความสนใจไปที่ อย่างเดียวอะค่ะ อันนั้นก็เป็นการสมาธิได้ เช่นถ้าเราล้างจานเนาะเราก็ล้างจานอย่างเดียวนะคะ ใจจดจ่ออยู่กับ จานที่ล้าง รู้ว่ามือเนี้ยกำลังจับจานอยู่ อีกมือนึงกำลังจับเอ่อตัวสกอตไบรท์อยู่นะคะ เพื่อที่จะล้างจานให้สะอาดเนาะ หรือว่าถ้าเรากำลังทำอะไรก็โฟกัสแค่หนึ่งอย่างในหนึ่งขณะเวลาใช่ไหมคะ กำลังกินก็รู้ว่าเรากำลังเคี้ยวอยู่ กำลังแบบ ลิ้มรสชาติของอาหารนี้อยู่ว่ามีความเปรี้ยวความมันความเผ็ดอะไรความเค็มอะไรมากแค่ไหนเนาะทีนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นศาสนาไหนใช่ไหมคะสมมุติแล้วการโนว่าขวัญเลือกมาหนึ่งอย่างก็คือการปฏิบัติสมาธินะคะ เอ่อถ้าคุณปฏิบัติเป็นประจำทุกวันน่ะมันจะทำให้เกิดผลจริงๆค่ะ เมื่อคุณเข้าสู่ความเงียบความนิ่งเงียบเนาะเราจะสามารถเห็นอะไรได้ชัดเจนขึ้นเช่น เราจะเริ่มเห็นว่าตอนนี้เรากำลังติดอะไรอยู่นะคะปัญหาของชีวิตเราตอนนี้อยู่ตรงไหน แล้วความนิ่งมันจะทำให้เราคิดอะไรบางอย่างออกนะคะบางที ใจเราที่มันสับสนวุ่นวายมากๆนะคะเรามองอะไรไม่เห็นจริงๆนะเหมือนกับว่า ถ้าเรามองท้องฟ้ามันก็มีเมฆหมอกอะค่ะเมฆหมอกมันมากซะจนเรามองไม่เห็นว่ามันมีดวงดาวอยู่เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการแก้ปัญหาก็เป็นเสมือนดวงดาวนั่นแหละนะคะจริงๆแล้วมันมีนะคะมันมีหนทางที่ดีที่สุดสำหรับทุกปัญหาหรือทุกทางออก ทุกปัญหามีทางออกเนาะและทางออกนั้นเนี่ยมัน จะเห็นเมื่อเราเนี่ยต้องนิ่งนะคะต้องสงบก่อนเนาะเหมือนกับดวงดาวที่อยู่บนท้องฟ้าที่มันมีเมฆหมอกหนาทึบนะคะอืม ทีนี้ นอกจากสมาธิใช่ไหมมันก็มีเรื่องของความเชื่อมั่นศรัทธานะคะจริงๆเรื่องนี้ มันคือสอดคล้องกับกฎแรงดึงดูดหรือกฎของการ manifestation เนาะก็คือว่าเมื่อเราตั้งเป้าหมายแล้วและเรา ลงมือทำนะคะการลงมือทำที่ดีเนี่ยจะต้องเป็นการลงมือทำในสภาวะอารมณ์ที่เป็นบวกและเราต้องมีความเชื่อมั่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเราจะสามารถทำได้ซึ่งในภาษาทางศาสนาเนี่ยก็คือเรียกว่าความศรัทธานั่นเองนะคะ มันจะเป็นไปได้ยังไงถ้าเราไม่มีความศรัทธาในตัวเองว่าเราจะสามารถทำได้นะคะ สมมุติว่าเรา เอ่อเปิดกิจการอย่างหนึ่ง กิจการนั้นจะสำเร็จได้ยังไงถ้าเราไม่มีความศรัทธาในตัวเองว่าเราจะเป็นคนที่ทำกิจการนั้นได้สำเร็จเนาะ เอ่อเราเดินเข้าห้องสอบ การสอบจะสำลิดผลได้ยังไงถ้าเราไม่มีความศรัทธาในตัวเองว่าเราจะสามารถทำข้อสอบได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย หลายๆอย่างอะค่ะมันมีรากฐานมาจากศาสนาเนาะไม่ว่าจะเป็นกิจวัตรประจำวันเรื่องของการปฏิบัติสมาธินะคะจริงๆแม้แต่การสวดมนต์ก็ใช่เนาะคือการสวดมนต์นะคะ อืม เป็นคล้ายๆ อ่ะถ้าคนบอกว่าอธิบายด้วยวิทยาศาสตร์เนาะก็อาจจะบอกว่าเป็นกุศโลบายที่ทำให้จิตของเราอะค่ะ จดจ่ออยู่ที่สิ่งใดสิ่งหนึ่งเนาะก็คือคล้ายๆสมาธินั่นแหละแต่ว่าเราใช้เสียงหรือใช้มนต์คาถาเนี่ยเป็นตัวนำนะคะทำให้ใจของเราเนี่ย มุ่งความสนใจไปที่ คำคำนั้นเนาะหรือว่าประโยคประโยคนั้นนะคะแต่จริงๆแล้วถ้าถามว่าตัวมนต์คาถาจริงๆเนี่ยมัน มีอะไรไหมขวัญส่วนตัวขวัญเราเชื่อว่ามีนะคะหมายถึงว่ามันมีความหมายแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดผลลัพธ์นะ ทีนี้ การอาศัยความเชื่อและความศรัทธาจริงๆเรื่องนี้ก็พูดยากเหมือนกันเนาะจนกว่าวันหนึ่งจะมีวิทยาศาสตร์มารองรับนะคะแต่ว่าถ้าคุณอะ เอ่อลองศึกษางานของดรโจดิเพนซ่าหรือว่าดรบรูซลิปตันหรือว่าของอ่าเหล่าสหายของดรโจอะค่ะ ค่อนข้างเขียนไว้ชัดเจนนะคะเป็นวิทยาศาสตร์ในแนวควอนตัมฟิสิกส์นะคะว่าจิตของเราอะเป็นคนกำหนดอนาคต หมายความว่า อันนี้พูดหลายรอบแล้วอนาคตเป็นสิ่งที่ยังไม่เกิดแต่ความเชื่อของเราหรือพูดง่ายๆก็คือความศรัทธาของเราหรือความจงใจความตั้งใจอะหรือภาษาอังกฤษก็คือ intention นะคะ intention ของเราเนี่ยเป็นตัวชี้ให้สิ่งนั้นมันเกิด เนาะเช่น เรามี intention เรามีความจงใจความตั้งใจว่าเราจะต้องทำสิ่งนี้ให้สำเร็จผลแน่ๆนะคะ หรือที่บอกว่าจิตรักษากายเนาะเราเป็นมะเร็งแต่ว่าเราเชื่อว่าเราต้องหายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นการรักษาโดยไม่ใช้ยาเนาะคือทำไมอ่ะทำไมคนนึงถึงหายจากมะเร็งได้โดยที่เขาอาจจะต้องอ่าไม่ต้องผ่าตัดหรือไม่ต้องแบบ อ่ารักษาโดยใช้ยาเลยเพราะอะไรเนาะเพราะว่าร่างกายของเรารักษาตัวเอง ร่างกายของเขารักษาตัวเขาเองได้เพราะว่าเขามีความเชื่อนะคะมีความศรัทธา มีการปฏิบัติเนาะแล้วสุดท้ายเนี่ย ทุกคนไปอ่านเอาเองเลยนะในคุณคือ placebo เนาะกับอ่า เอ่อ supernatural นะคะงานของดรโจทั้งสี่ชิ้นนะคะทุกคนเป็นงานที่ทรงคุณค่ามากๆลองอ่านได้เลยนะคะ อ่าไม่ว่าจะเป็นอะไรนะ อ่า you are the placebo ใช่ไหมคะ evolve your brain ใช่ไหมคะแล้วก็อ่า becoming supernatural นะคะแล้วก็อีกอันนึง อีกอันนึงที่ ขวัญจำชื่อไม่ได้ <laughs> แต่ว่าขวัญมีครบนะคะขวัญจำชื่อไม่ได้เนาะแต่ว่า อืมเดี๋ยวแป๊บนึงขวัญขอหยุดเวลาไว้แป๊บนึงเดี๋ยวขวัญมาตอบว่าชื่ออะไรนะคะ โอเคจำได้แล้วก็คือ Breaking the Habit เนาะงานสี่ชิ้นนะคะหรือหนังสือสี่เล่มนะคะมีแปลเป็นไทยแล้วสามเล่มเนาะเล่มแรกก็คือ Evolve Your Brain นะคะยังไม่มีแปลเป็นไทยนะคะเล่มต่อมาก็คือ Breaking the Habit นะคะแปลเป็นไทยก็คือทลายนิสัยเก่าเปลี่ยนเราเป็นคนใหม่เล่มที่สามก็คือ You Are the Placebo นะคะแปลเป็นไทยก็คือคุณคือ placebo แล้วก็เล่มที่สี่นะคะเพิ่งแปลเลยนะคะชื่อว่า Becoming Supernatural นะคะแปลว่าลิขิตปาฏิหาริย์นะคะโอเคก็คืองานของดรโจอ่ะเป็นการอธิบายว่าความเชื่อของเราสามารถสร้างความเป็นจริงให้เกิดขึ้นได้ยังไง ซึ่งมันก็คือล้อกับเรื่องศาสนาก็คือความศรัทธาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นน่ะ ขวัญเชื่อมั่นอย่างเต็มที่เลยเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะว่าความเชื่อมั่นศรัทธาเนี่ยสามารถที่จะก่อให้เกิด ผลลัพธ์ที่เราปรารถนาได้นะคะมันก็คือเรื่องเดียวกับกฎแรงดึงดูดเรื่องเดียวกับการ manifest นั่นเองเนาะโอเคเพราะฉะนั้นนะคะ อย่าปล่อยให้ความเชื่อทางศาสนาของคุณจางหายไปเนาะเออก็ทุกคนคิดเห็นเรื่องนี้ว่ายังไงหรือว่ามีวัตรปฏิบัติอะไรทางศาสนาที่มันดีกับเราและอยากแบ่งปันเนาะก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ โอเคค่ะหวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้บ้างไม่มากก็น้อยนะคะแล้วพบกันในวันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ